พร้อม คนพร้อม ทีมงานพร้อม สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆ คือเก่า มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้ตำบักหุ่งกับนี่ ทันทันทัน แมงจีนูนครับ แมงขี้นูน ตัวใหญ่ๆ เลยนะครับพี่น้อง อันนี้ผมคั่วสุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คั่วสุกแล้วนะครับ ป่นกะแซ่บนะครับพี่น้อง เฮาคั่วให้สุกก่อนแล้วเฮาก็เอาหมากม่วงนะครับผมมาฝานฝานฝาน แล้วเฮาก็เอาไปตำ ฮ้องป่นแมงจีนูน ป่นแมงขี้นูน <laughs> มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันครับ หน่อไม้อ่อน ทำงานทุกมื้อแหละ ฝูงบินต่ำ บ่มีมื้อหยุดเลย <laughs> ปีใหม่สงกรานต์ ออกทำงานทุกมื้อเลย มัน แต่ว่ายังบ่ไข่ครับ คันเพิ่นไข่ ไข่จะเต็มท้องเลยดอก แซ่บ แมงจีนูนนี่ เพิ่นสิอยู่ในต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะ กินใบไม้ครับ แต่ว่าแมงจู้จี้นี่ อยู่ในขวย ขี้งัวขี้ควายเฮาอะนะครับ เอามาแกงอะนะครับ แกงใส่หน่อไม้ หน่อไม้หวานหวาน เป็นหน่อไม้ใต้ดินเพิ่นขุดเอาครับ อันนี้เพิ่นนับโตขายได้พี่น้อง แมงจีนูนนี่ครับ เพิ่นนับโตขาย ถุงหนึ่ง 100 ตัว 130 บาท ซื้ออยู่ไอ้ตลาดพิมูลนี่ครับ เห็ดกำลังออกพี่น้อง ของป่าก็กำลังออก ผมเห็นเห็ดเผาะพร้อม จวดจ้าดโทษนี่ โดนๆ เทื่อบ่ได้กินเหิงในแมงจีนูนนี่ครับ ป้า พี่แม่ค้าเพิ่นแฮ่งแต่ว่าเอามาตำสดๆ โลดเพิ่นว่า กินมันก็กินได้นะครับพี่น้อง มันก็เป็นแมงเนาะ แต่ว่าก็บ่อยากแนะนำให้กินแบบสดๆ เนาะครับ เพิ่นก็จะบีบไอ้ของสกปรกข้างในมันออกก่อน ถ้าไผสิกินสดๆ นี่ครับ บีบออก แล้วเราค่อยเอามาตำ ตำใส่บักม่วง หน่อไม้น้อย ผักกระจอกน้อยครับ ใส่กับแคบหมูพร้อมเด้มื้อนี้ <laughs> หวานของเพิ่นนี่ดีอยู่ เพิ่นว่าหวานนะครับ เพิ่นว่า ซื้อแบบเพิ่นต้มมาเลยครับ 40 บาทได้หลายอยู่ ได้หลายอยู่ครับ เพิ่นต้มให้พร้อมนะครับพี่น้อง 40 บาท เฮาแบบว่าพร้อมรับประทานได้เลย ฝูงบินต่ำครับ ขยันทำงานครับ บ่มีมื้อหยุดเลย กว่ามันโตละบาทพุ้นนะพี่น้อง เห็นแล้วนี่เนี่ยครับ ก็จั่งว่า 100 โต เพิ่นขาย 130 บาท มันตกโตละบาทเท่าใดเนี่ย <laughs> ลองคิดเบิ่งครับพี่น้อง คัน 100 โต 100 บาท พอดีตกโตละบาท อันนี้ 100 โต 130 จักตกบาทเท่าใดต่อโต นัว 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 สุดยอดครับ ตอนปลาร้าครับ อู้ ฉีกปลาร้า แซ่บ คุยเส้นก่อนบาดนี้ แฮ่งกินแฮ่งมันครับ แมงจีนูน มันมันนะพี่น้อง ผมบอกเลยครับ กินได้ทั้งขา ทั้งหัว แต่ว่าปีกเพิ่นแข็ง มันแยะนะครับ เฮาจะเสียเวลาแกะแค่ปีกมันออก เฮ็ดกุดุดเลย หวาน ถ้าหน่อไม้อ่อนน่ะ มันจะหวานแบบนี้นะครับ หวานแซ่บ ทั้งแมงจีนูน ทั้งหน่อไม้ แคบหมูนะครับผม โอ้ย จั๊วจ๊าดมื้อนี้ครับ สุดยอดนะครับผม แห่งความแซ่บ อาหารกับข้าวอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า ขอโทษขออภัยพี่น้องคนใดที่เพิ่นบ่กินนำนะครับผม ผู้ใดกินก็มาแซ่บๆนำกันนะครับผม กับบ่าวแดง ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม สู่คู่สู่คน กดไลค์กดแชร์บ่าวแดงนี่เด้อครับพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดง เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ขอพี่ให้น้องสุขภาพแข็งแรงเบิดสู่คู่สู่คน นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับพี่น้อง แบมือก็ได้แก้วมณีโชติ โทษให้ก็อย่าได้มาผ่านนะครับผม ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ